นิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
อาถรรพ์สะพานไทยลาว
กลางดึกคืนหนึ่งที่ด่านพรมแดนระหว่างประเทศไทยและลาว สะพานมิตรภาพไทยลาว ทอดยาวข้ามแม่น้ำโขง สะท้อนแสงจันทร์เยือกเย็น ขณะนั้นไม่มีรถวิ่งผ่าน ถนนโล่งสงบอย่างน่าประหลาด แต่ใต้ความเงียบนั้นแฝงไว้ด้วยบางสิ่งที่ชวนให้รู้สึกอึดอัด ไม่ต่างจากลมหายใจของคนที่ถูกเฝ้ามอง ตำนานลึกลับของสะพานแห่งนี้เล่าขานกันมานาน ว่าทุกครั้งที่มีการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขง มักจะเกิดเหตุการณ์ประหลาด และการสูญเสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณแห่งสายน้ำไม่พอใจที่มีสิ่งกีดขวาง แม่น้ำที่เคยไหลสงบถูกแทรกแซง ทำให้ต้องมีการทำพิธีเซ่นสรวงวิญญาณหลายครั้ง แต่ก็ยังมีคนพบเจอสิ่งลี้ลับที่ยากจะอธิบาย ทำไมสะพานนี้ถึงมีตำนานแปลกๆ เต็มไปหมด การนักข่าวหนุ่มจากหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น เอ่ยถามด้วยความสนใจ เขากับเพื่อนนักข่าวสาวชื่อเนย ถูกส่งมาทำสกู๊ปเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับของสะพานไทยลาว การไม่เชื่อเรื่องผีสางนัก แต่เนยกลับเป็นคนขวัญอ่อน และหวาดกลัวเรื่องพวกนี้อย่างมาก เราแค่ทำข่าวให้เสร็จๆ ไปเถอะ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ตอนกลางคืนนาน เนยกล่าวพลางกวาดสายตามองไปรอบๆ เหมือนรู้สึกว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในความมืด คืนแรกของการเดินทาง ทั้งสองพักอยู่ที่โรงแรมเล็กๆ ใกล้แม่น้ำโขง การฝันประหลาด เขาเห็นหญิงสาวในชุดพื้นเมือง ยืนอยู่กลางแม่น้ำ ใบหน้าของเธอซีดขาวและเปียกชื้น ผมยาวดำสนิทปลิวไปตามลม เสียงของเธอดังก้องอยู่ในหัวของการ กลับไป กลับไป ก่อนที่เจ้าจะไม่มีทางหนีได้อีก การสะดุ้งตื่น หัวใจเต้นรัว เขาหันไปมองรอบตัว พบว่าเนยยังหลับสนิท แต่เสียงแปลกๆ จากหน้าต่างห้องทำให้เขารู้สึกหนาวเย็น เขาลุกขึ้นไปดู เห็นเงาดำบางอย่างลอยเลือนหายไปกลางสายน้ำโขงที่อยู่ห่างออกไป เช้าวันรุ่งขึ้น การและเนยเดินทางไปพบกับปู่สมาน ชาวบ้านผู้เฒ่าที่เคยเห็นเหตุการณ์ประหลาดหลายครั้ง ปู่เล่าด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า แม่น้ำโขงมีเจ้าที่เจ้าทางประจำอยู่ วิญญาณหลายตนที่ต้องจบชีวิตกลางน้ำ เพราะอุบัติเหตุบนสะพาน ก็ยังวนเวียนไม่ไปไหน ข้ามาที่นี่มีแต่ความเสี่ยง ยิ่งคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ ระวังเถอะ มันอาจจะตามมาทวงชีวิตคืน คำพูดของปู่ทำให้เนยหน้าซีด เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังตามติดพวกเขา การยังพยายามยิ้มกลบเกลื่อน ก็แค่เรื่องเล่า คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เขากล่าว แต่ภายในใจเริ่มรู้สึกไม่สบายอย่างบอกไม่ถูก ในคืนถัดมา ทั้งสองคนตัดสินใจไปเก็บภาพสะพานในช่วงกลางคืน เพื่อเพิ่มบรรยากาศให้สกู๊ปข่าว ขณะยืนอยู่กลางสะพานจู่ๆ หมอกหนาทึบก็พัดเข้ามาปกคลุมรอบตัว เสียงลมพัดแหลมเสียดหู ราวกับมีใครกำลังกระซิบจากทุกทิศทาง ได้ยินไหม เนยถามเสียงสั่น เสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ การหันไปฟังอย่างตั้งใจ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะตอบอะไร จู่ๆ เงาของหญิงสาวจากความฝันก็ปรากฏขึ้นบนราวสะพาน เธอมองตรงมาที่พวกเขาด้วยแววตาเวทนา ริมฝีปากขยับช้าๆ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา การ เราต้องรีบกลับเดี๋ยวนี้ เนยกระชากแขนเขาด้วยความตื่นตระหนก แต่ขาทั้งสองของการเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เขาสบตากับหญิงสาวปริศนาคนนั้น และจู่ๆ ก็รู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างดึงเขาลงไป เสียงกรีดร้องของเนยดังสะท้อนไปในความมืด การรู้สึกเหมือนร่างกายของเขาถูกกระชากจากความจริงเข้าสู่ห้วงแห่งความมืดมิด ขณะที่สายน้ำใต้สะพานเริ่มส่งเสียงครวญครางเหมือนการทวงถาม การรู้สึกตัวอีกครั้งท่ามกลางความเย็น เขาลืมตาขึ้นช้าๆ พบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นสะพาน เสียงแม่น้ำโขงเบื้องล่างยังคงดังก้อง แต่รอบตัวมีความเงียบสงัด ราวกับโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว การตื่นสิ เสียงของเนยดังขึ้นข้างๆ เธอเขย่าตัวเขาด้วยความตระหนกใบหน้าของเธอซีดเผือด เหมือนคนผ่านเหตุการณ์สุดสะพรึง เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น การพึมพำ ยังไม่เข้าใจสิ่งที่เกิด เขาเพิ่งจำได้ว่าเห็นหญิงสาวปริศนา ก่อนจะรู้สึกเหมือนถูกอะไรบางอย่างดึงร่างของเขาลงไปในความมืด เนยส่ายหน้า น้ำตาเอ่อเต็มตา เธอถูกบางอย่างครอบงำ มันเหมือนว่าเธอไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นกับฉัน เธอมองไม่เห็นอะไรเลย ฉันนึกว่า ฉันจะเสียเธอไปแล้ว เมื่อการพยายามลุกขึ้น เขารู้สึกเจ็บแปลบที่ข้อมือ ขณะที่เนยช่วยพยุงเขา เธอชี้ไปที่แขนของการดูนี่สิ บนแขนของเขามีรอยนิ้วมือประทับแน่นเป็นรอยช้ำสีคล้ำ ราวกับถูกจับอย่างแรง เธอไม่ได้ทำรอยนี้ใช่ไหม เนยถามเสียงสั่น การมองรอยนั้นอย่างตกใจ มันเป็นรอยมือเล็กๆ คล้ายมือของผู้หญิงราวกับมือที่เขาเห็นในฝัน คืนนี้ความฝันนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพหลอน แต่มันเหมือนเป็นสัญญาณจากวิญญาณบางอย่างที่ต้องการสื่อสาร ทั้งคู่รีบกลับไปยังโรงแรมพวกเขานั่งสงบสติอยู่ในห้อง แต่การรู้สึกได้ว่ามีเงาบางอย่างกำลังติดตามมา แม้จะอยู่ในที่ปลอดภัย เสียงลมพัดนอกหน้าต่างยังคงแฝงความแปลกประหลาด การฉันรู้สึกไม่ดีเลย ฉันว่าเราควรกลับกรุงเทพ เนยกล่าวน้ำเสียงสั่นเครือ แต่การไม่อยากกลับ โดยยังไม่ได้คำตอบ เราต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันมีอะไรบางอย่างอยู่ที่สะพานนั้น และเราใกล้จะเจอความจริงแล้ว วันรุ่งขึ้น พวกเขาตัดสินใจกลับไปหาปู่สมานอีกครั้ง ปู่ถอนหายใจหนักเมื่อได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้น พวกเจ้าไปทำอะไรมันถึงได้ตามมาอย่างนี้ ปู่ถามด้วยน้ำเสียงห่วงใย วิญญาณที่พวกเจ้าพบน่าจะเป็นของนางคำ หญิงสาวที่เคยถูกฆ่าโยนลงแม่น้ำโขงเมื่อหลายปีก่อน เนยกับการขนลุกซู่ ทำไมเธอถึงถูกฆ่าล่ะครับ การถามด้วยความอยากรู้ ปู่เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเล่าให้ฟัง นางคำเคยมีคนรักเป็นคนไทย แต่ความรักของพวกเขาถูกขัดขวางจากครอบครัว ฝ่ายชายถูกบังคับให้แต่งงานกับหญิงอื่น ทิ้งนางคำไว้กับหัวใจที่แตกสลาย เธอจบชีวิตตัวเองในแม่น้ำโขง คืนหนึ่งขณะที่เธอพยายามว่ายน้ำกลับมาฝั่งไทย กระแสน้ำกลับดึงเธอลงไปไม่มีวันกลับตั้งแต่นั้นมา วิญญาณของเธอก็ไม่เคยได้ไปผุดไปเกิด เธอกลายเป็นเงาที่คอยตามหลอกหลอนผู้คนที่เดินทางข้ามสะพานนั้น ปู่ให้ทั้งสองคนระวังตัว วิญญาณแบบนี้ มันไม่ได้ต้องการแค่ให้คนรู้เรื่องราวของมัน แต่มันต้องการพาใครสักคนไปอยู่ด้วย เจ้าทั้งสองคนต้องรีบออกจากที่นี่ก่อนจะสายเกินไป เนยเริ่มร้องไห้เบาๆ แต่กานต์ยังรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดด้วยพลังบางอย่าง ผมต้องรู้ให้ได้ว่าทำไมเธอถึงเลือกผม เธอต้องการสื่ออะไรแน่ ปู่จ้องมองกานต์ด้วยแววตาเป็นห่วง ระวังเถอะหนุ่มน้อย บางครั้งความอยากรู้ของมนุษย์ ก็อาจทำให้เราหาทางกลับไม่ได้ กานต์รู้สึกว่าคำเตือนของปู่สมาน ยิ่งทำให้เขากระหายอยากไขความลับมากขึ้น แต่บางอย่างในใจเขากลับบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา เนยที่ยังคงหวาดกลัวพยายามขอให้กานต์กลับกรุงเทพ แต่เขาปฏิเสธ มันมีอะไรมากกว่าวิญญาณผู้หญิงแน่ๆ กานต์เอ่ย เราอาจกำลังเข้าใกล้ความจริงบางอย่างที่คนอื่นไม่รู้ ในคืนนั้น ขณะกานต์นั่งครุ่นคิดที่ริมแม่น้ำ เขาจับสังเกตเห็นความผิดปกติบนผิวน้ำที่นิ่งสงบ ใต้น้ำมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหว คล้ายเกล็ดเรืองแสงแวบผ่านไปเร็วๆ จากสายตาของเขา เนยมาดูนี่เร็ว กานต์เรียกเพื่อนสาว แต่ขณะที่เนยวิ่งมา ผิวน้ำก็กลับเงียบสงบอีกครั้ง เหมือนสิ่งที่กานต์เห็นเป็นแค่ภาพหลอน อย่าบอกนะว่าเธอคิดว่านี่เป็นเรื่องพญานาค เนยกล่าวด้วยความลังเล ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะ กานต์ตอบ ชาวบ้านแถวนี้ก็เชื่อว่าพญานาคมีอยู่จริง ที่สำคัญ พญานาคเกี่ยวข้องกับการปกป้องแม่น้ำ ถ้ากานต์สร้างสะพานไปรบกวนเขา เราอาจกำลังเผชิญกับพลังอันลี้ลับบางอย่างก็ได้ กานต์กับเนยจึงตัดสินใจไปพบ แม่หมอคำแก้ว หมอดูคนดังประจำหมู่บ้าน ผู้เชี่ยวชาญด้านพญานาคและวิญญาณลึกลับ เมื่อทั้งสองมาถึง แม่หมอเพียงจ้องตากานต์ ก่อนเอ่ยเบาๆ ว่า เจ้าถูกเลือกแล้ว เนยตัวสั่นด้วยความกลัว แต่กานต์พยายามสงบ ผมถูกเลือกให้ทำอะไร เขาถามด้วยความอยากรู้ แม่หมอคำแก้วหลับตา พึมพำเหมือนสื่อสารกับบางสิ่ง เจ้าถูกเลือกให้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองภพ วิญญาณหญิงที่เจ้าพบคือเครื่องหมาย แต่ไม่ใช่แค่วิญญาณหรอกนะ พญานาคผู้พิทักษ์ก็มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ คำพูดของแม่หมอทำให้ทั้งสองอึ้ง หมายความว่าไงครับ เธอต้องการอะไรจากผม แม่หมอยิ้มบางๆ อย่างมีเลศนัย มีบางสิ่งรอเจ้าอยู่ในน้ำ ถ้าเจ้าไม่ไปหามันจะมาหาเจ้าเอง คืนนั้นกานต์ไม่อาจสงบใจได้ เขาเดินไปที่ริมแม่น้ำอีกครั้ง แม้เนยจะพยายามห้าม แต่เขารู้สึกเหมือนถูกกระตุ้นด้วยพลังบางอย่าง ขณะที่เขายืนจ้องมองลงไปในน้ำ เงาลางๆ ของหญิงสาวจากความฝันปรากฏขึ้นอีกครั้ง เธอยิ้มให้เขา แต่คราวนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป ดวงตาของเธอกลายเป็นสีทองวาววับราวกับไม่ใช่มนุษย์ เจ้าจงมาหาเรา เสียงกระซิบดังก้องเข้ามาในหัวของกานต์ ทันใดนั้นผิวน้ำก็ปะทุขึ้น เงาดำขนาดมหึมาลอยขึ้นมาจากใต้แม่น้ำ เป็นลำตัวของสัตว์ขนาดยักษ์ที่ปกคลุมด้วยเกล็ดมันวาว นั้นคือ พญานาค การยืนตัวแข็งทื่อจ้องมองสิ่งมีชีวิต ขนาดยักษ์ที่ปรากฏขึ้นตรงหน้า พญานาคตัวมหึมาแหวกสายน้ำขึ้นมา เงาร่างของมันสะท้อนแสงจันทร์เป็นเกล็ดสีเงิน และเขียวมรกต ดวงตาของมันส่องประกายเย็นชา แต่แฝงด้วยอำนาจลี้ลับ การออกมาเร็ว เนยตะโกนสุดเสียง ดึงแขนเขาให้ถอย แต่เขารู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงไว้ เสียงกระซิบในหัวของการกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เจ้าถูกเลือกแล้ว จงตามเราไปใต้สายน้ำ พญานาคยื่นหัวเข้ามาใกล้ ร่างกายของมันลอยอยู่เหนือผิวน้ำราวกับเชิญชวน มันไม่ได้ดูคุกคาม แต่กลับมีพลังดึงดูดมหาศาล พญานาคนี่ต้องการอะไรจากผม การพึมพำกับตัวเอง ขณะที่การยืนอึ้ง หญิงสาวในความฝันปรากฏขึ้นอีกครั้งในอากาศเบื้องหน้าพญานาค ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความวิงวอน ช่วยฉันด้วย เสียงของเธอแผ่วเบา ร่างโปร่งแสงนั้นเหมือนติดพันธนาการอยู่ใต้การควบคุมของพญานาค แม่หมอคำแก้วเตือนไว้แล้วว่า การคือสะพานเชื่อมระหว่างสองภพ นั่นหมายความว่ามีหน้าที่บางอย่างรอเขาอยู่ เขาต้องเลือก จะช่วยปลดปล่อยวิญญาณของหญิงสาว หรือเดินตามคำเชิญของพญานาค และยอมเป็นส่วนหนึ่งของโลกใต้บาดาล ไปเถอะเจ้าจะได้รู้ความจริง เสียงพญานาคดังขึ้นในหัวการ เป็นเสียงเรียบสงบ แต่แฝงด้วยอำนาจที่ยากปฏิเสธ การหันไปมองเนยที่ยืนร้องไห้อยู่ข้างๆเธอส่ายหน้าอย่างแรง การอย่าทำอะไรบ้าๆแบบนี้ แต่การกลับรู้สึกเหมือนแรงดึงดูดจากเบื้องล่างกำลังครอบงำสติของเขา ทุกอย่างรอบตัวเริ่มมืดลง มีเพียงเสียงน้ำที่กระเพื่อมอย่างแผ่วเบา พญานาคพุ่งเข้ามาห้อมล้อมตัวการหางขนาดใหญ่ตวัดน้ำขึ้นเป็นวง เขารู้สึกเหมือนตัวเองถูกดูดเข้าสู่น้ำอย่างช้าๆ เจ้าต้องเลือกเสียงหญิงสาวแทรกผ่านหัวเขาอีกครั้ง จะช่วยเธอให้หลุดพ้นจากพันธนาการ หรือตามพญานาคไปสู่อีกโลกหนึ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ใต้สายน้ำโขง การสูดลมหายใจลึก ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เขาพูดกับหญิงสาวในความฝัน ฉันจะช่วยเธอ ทันใดนั้น พญานาคส่งเสียงคำรามดังสนั่น สายน้ำรอบตัวการปั่นป่วน ร่างของเขาจมดิ่งลงไปในกระแสน้ำที่หมุนวน เขารู้สึกได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่ต้านทานการตัดสินใจของเขา เนยกรีดร้อง แต่ทำได้เพียงมองเห็นร่างของการหายไปในสายน้ำ พร้อมกับเงาของพญานาคที่จางหายไปเช่นกัน การรู้สึกเหมือนถูกกลืนหายลงในความมืดมิดใต้สายน้ำลึก เขาสัมผัสถึงความหนักอึ้งที่เกาะกุมหัวใจ เสียงพญานาคก้องสะท้อนในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เจ้าจะเสียใจ ไม่มีใครกลับจากโลกนี้ได้ หากขัดคำสั่งเรา ร่างกายจมลึกลงเรื่อยๆ เขารู้สึกได้ถึงอากาศที่ลดลง จนกระทั่งแสงเลือนรางบางอย่างปรากฏขึ้นเบื้องหน้า มันเป็นประตูโบราณที่สลักลายงูและดอกบัว มีเงาของหญิงสาวยืนอยู่ตรงนั้น เธอมองเขาด้วยแววตาเศร้าสร้อย และเต็มไปด้วยความหวัง เจ้ามาช่วยฉันจริงๆ ใช่ไหม หญิงสาวกระซิบถาม น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความหวัง การพยักหน้า เขาสัมผัสได้ว่าเธอถูกพันธนาการมานานหลายปี วิญญาณนี้ไม่ได้เป็นแค่เหยื่อธรรมดา แต่เป็นส่วนหนึ่งของอาถรรพ์ที่ผูกไว้กับสะพานและพญานาค ฉันชื่อนางคำ ฉันเคยถูกเลือกให้เป็นผู้บูชายัญแก่พญานาค เพื่อปกป้องแม่น้ำและสะพาน เธอเอ่ยน้ำตาคลอ แต่จิตวิญญาณของฉันไม่เคยได้รับการปลดปล่อย ข้าถูกขังอยู่ระหว่างสองโลก ทั้งเป็นทาสแห่งคำสัญญา และเหยื่อแห่งความแค้น การรู้สึกได้ถึงความโศกเศร้าของนางคำ และเริ่มเข้าใจว่าทำไมพญานาคถึงไม่ต้องการให้เขาปลดปล่อยเธอ ฉันต้องทำยังไงถึงจะช่วยเธอได้การถาม นางคำยิ้มบางๆ เจ้าต้องหักคำสัญญาเก่าที่ผูกข้ากับพญานาค และเปิดประตูนี้ด้วยเลือดของผู้ที่ถูกเลือก ซึ่งก็คือเจ้า การลังเลครู่หนึ่ง ก่อนจะกัดริมฝีปากตัวเองจนเลือดซึม หยดเลือดแรกตกลงบนประตูโบราณประตูเริ่มสั่นสะเทือน ลวดลายสลักบนบานประตูเรืองแสง ขึ้นราวกับตอบรับการเสียสละของการ ทันใดนั้น พญานาคปรากฏขึ้นอีกครั้ง มันแผ่พลังอันน่าสะพรึงกลัว หยุดเดี๋ยวนี้เจ้าจะทำลายคำสัญญาไม่ได้ มันคำรามอย่างเกรี้ยวกราด กระแสน้ำรอบตัวการปั่นป่วนอย่างรุนแรง แต่เขาไม่ถอย เขาหยดเลือดเพิ่มลงบนประตูอีกครั้ง พร้อมกับตะโกนอย่างเด็ดเดี่ยว ฉันจะปลดปล่อยนางคำ ทันทีที่ประตูเปิดออก ร่างของนางคำเรืองแสงเจิดจ้า เธอหลุดจากพันธนาการ เสียงร้องของพญานาคดังก้องไปทั่วสายน้ำ มันพุ่งเข้าหาการ แต่กลับถูกแสงสว่างนั้นผลักกระเด็น ขอบคุณเจ้าคือผู้กล้าที่ปลดปล่อยข้า นางคำกระซิบ ก่อนร่างของเธอจะสลายเป็นละอองแสงที่กระจายไปทั่วแม่น้ำ กระแสน้ำเริ่มสงบลง สายน้ำที่เคยหนักอึ้งเต็มไปด้วยพลังลี้ลับกลับกลายเป็นใสสะอาด การรู้สึกได้ถึงความสงบที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง พญานาคจ้องมองเขาอย่างโกรธแค้น แต่กลับไม่ได้พุ่งเข้าใส่อีกต่อไป มันค่อยๆ หายไปในสายน้ำ เหมือนยอมรับในความพ่ายแพ้ การรู้สึกเหมือนร่างกายลอยขึ้นอย่างช้าๆ สายน้ำค่อยๆ ดันเขาขึ้นสู่ผิวน้ำ ในที่สุดเขาก็โผล่พ้นจากน้ำได้สำเร็จ เนยที่รออยู่บนฝั่งรีบวิ่งเข้ามาช่วยดึงเขาขึ้น การเธอโอเคไหม เธอถามด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง การหอบหายใจ แต่ยิ้มออกมาอย่างโล่งอก ทุกอย่างจบแล้ว วิญญาณของนางคำได้รับการปลดปล่อยแล้ว หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ สะพานไทยลาวกลับมาเงียบสงบ ปราศจากเหตุการณ์ประหลาด ชาวบ้านเริ่มเล่าขานว่ามีพลังศักดิ์สิทธิ์ปกป้องสะพานแห่งนี้ และวิญญาณที่เคยหลอกหลอนก็ไม่ปรากฏอีกเลย แต่ทุกครั้งที่การกลับมามองแม่น้ำโขง เขามักเห็นแสงเล็กๆ ส่องประกายอยู่ในน้ำ คล้ายกับว่านางคำยังคงเฝ้ามองเขาอย่างเงียบงัน
โปรดติดตาม นิยายเรื่องต่อไป